ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
มาตรา 433 ถ้าความเสียหายเกิดขึ้นเพราะสัตว์ ท่านว่าเจ้าของสัตว์หรือบุคคลผู้รับเลี้ยงรับรักษาไว้แทนเจ้าของ จำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ฝ่ายที่ต้องเสียหาย เพื่อความเสียหายอย่างใด ๆ อันเกิดแต่สัตว์นั้น เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังอันสมควรแก่การเลี้ยงการรักษาตามชนิดและวิสัยของสัตว์ หรือตามพฤติการณ์อย่างอื่น หรือพิสูจน์ได้ว่าความเสียหายนั้นย่อมจะเกิดมีขึ้นทั้งที่ได้ใช้ความระมัดระวังถึงเพียงนี้ อนึ่ง บุคคลผู้ต้องรับผิดชอบดังกล่าวมาในวรรคต้นนั้น จะใช้สิทธิไล่เบี้ยเอาแก่บุคคลผู้ที่เร้าหรือยั่วสัตว์นั้นโดยละเมิด หรือเอาแก่เจ้าของสัตว์อื่นอันมาเร้าหรือยั่วสัตว์นั้นๆ ก็ได้ มาตรา 433 นี้กฎหมายบัญญัติไว้สองวรรค วรรคแรกเป็นเรื่องที่เจ้าของสัตว์หรือบุคคลผู้รับเลี้ยงรับรักษาไว้แทนเจ้าของ ต้องรับผิดในความเสียหายอันเกิดจากสัตว์ ส่วนวรรคสองเป็นเรื่องของบุคคลผู้ต้องรับผิดชอบใช้สิทธิไล่เบี้ยเอาแก่บุคคลผู้ที่เร้าหรือยั่วสัตว์ หรือเอาแก่เจ้าของสัตว์อื่นอันมาเร้าหรือยั่วสัตว์นั้น มาตรา 433 วรรคแรก เป็นกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้เจ้าของหรือบุคคลผู้รับเลี้ยงรับรักษาสัตว์รับผิดชอบเนื่องจากความบกพร่องในการดูแล เช่น สุนัขหลุดจากกรงไปกัดคน หรือลิงที่เลี้ยงไว้หลุดไปกินผลไม้บ้านคนอื่น หรือกระบือหลุดจากคอกไปทำอันตรายแก่สัตว์เลี้ยงของคนอื่น หรือในกรณีของช้างหลุดไปพังบ้านของคนอื่น ม้าหลุดจากคอกไปทำลายรถยนต์ของผู้อื่น ดังนี้เป็นต้น แต่ถ้าข้อเท็จจริงฟังได้เป็นที่ยุติว่าเจ้าของสัตว์หรือบุคคลผู้รับเลี้ยงรับรักษาใช้สัตว์เป็นเครื่องมือในการทำละเมิด ไม่ว่าจะจงใจหรือประมาทเลินเล่อก็ตาม ในกรณีนี้เป็นเรื่องที่จะต้องรับผิดตามมาตรา 420 มิใช่มาตรา 433 ตัวอย่างเช่น นายสิงห์กับนายสาไม่ถูกกันมาก่อน วันเกิดเหตุนายสิงห์ขี่ม้าไปตามถนน พอดีเห็นนายสากำลังเดินอยู่ ด้วยความโกรธนายสิงห์จึงขี่ม้าพุ่งชนนายสาจนได้รับบาดเจ็บ กรณีนี้นายสิงห์ต้องรับผิดตามมาตรา 420 เพราะนายสิงห์จงใจทำละเมิดต่อนายสาโดยใช้ม้าเป็นเครื่องมือในการกระทำละเมิด หรือนายสิงห์บังคับให้สุนัขกัดนายสา กรณีนี้ก็ถือว่านายสิงห์จงใจทำละเมิดต่อนายสา โดยใช้สุนัขเป็นเครื่องมือในการทำละเมิด ตัวอย่างที่ถือว่าเป็นการใช้สัตว์เป็นเครื่องมือในการทำละเมิดโดยประมาทเลินเล่อ เช่น การขี่กระบือผ่านที่ของผู้อื่นซึ่งมีการปลูกพืชไว้ โดยขาดความระมัดระวัง กระบือเดินเข้าไปเหยียบย่ำพืชเสียหายย่อมเป็นการทำละเมิดโดยประมาทเลินเล่อ ซึ่งต้องรับผิดตามมาตรา 420 มิใช่มาตรา 433 หลักเกณฑ์ตามมาตรา 433 วรรคแรกมีดังนี้ 1. ต้องมีความเสียหาย 2. ความเสียหายนั้นเกิดจากสัตว์ ความเสียหายการที่เจ้าของหรือบุคคลผู้รับเลี้ยงรับรักษาสัตว์จะต้องรับผิดชอบก็ต่อเมื่อสัตว์ไปก่อให้เกิดความเสียหาย เช่น เสือหลุดจากกรงไปกัดคนอื่น กระบือหลุดจากคอกไปขวิดผู้อื่น แต่สัตว์ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหาย เจ้าของหรือบุคคลผู้รับเลี้ยงรับรักษาก็ไม่ต้องรับผิด เช่น เสือหลุดจากกรงไป3วันแล้วกลับมาโดยที่ไม่ได้ทำอันตรายต่อผู้ใด หรือกระบือหลุดไปจากคอกแล้วกลับมาโดยไม่ได้ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญหรือทำร้ายใคร 2. ความเสียหายนั้นเกิดจากสัตว์ มาตรา 433 วรรคแรกกฎหมายบัญญัติให้เจ้าของหรือผู้รับเลี้ยงรับรักษารับผิดชอบ ก็ต่อเมื่อความเสียหายนั้นเกิดจากสัตว์ เหตุที่กฎหมายบัญญัติให้ต้องรับผิดก็เนื่องจากสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตมีความรู้สึกเคลื่อนไหวได้ การเคลื่อนไหวของสัตว์อาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่น คำว่าสัตว์ตามมาตรา 433 นี้หมายถึงสัตว์ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ดุร้ายหรือสัตว์ที่เชื่อง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์ปีก แต่จะต้องเป็นสัตว์ที่มีเจ้าของ ซึ่งเจ้าของอาจเลี้ยงเองหรือมีผู้รับเลี้ยงรับรักษาไว้แทนเจ้าของ ถ้าเป็นสัตว์ไม่มีเจ้าของ แม้จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่น ก็จะเรียกค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา 433 นี้ไม่ได้ เช่น หนูซึ่งอยู่ในบ้านของกอไก่ไปกัดเบาะรถยนต์ของนายขอไข่ โดยที่นายกอไก่ไม่ได้เป็นเจ้าของหนูหรือรับเลี้ยงรับรักษาหนูตัวนั้นแต่ประการใด ข้อยกเว้นความรับผิดตามหลักทั่วไปแล้วถ้าความเสียหายเกิดขึ้นเพราะสัตว์เจ้าของหรือผู้รับเลี้ยงรับรักษาต้องรับผิดแต่มีข้อยกเว้นอยู่2กรณีที่เจ้าของหรือผู้รับเลี้ยงรับรักษาไม่ต้องรับผิด 1. เจ้าของหรือผู้รับเลี้ยงรับรักษาสามารถพิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังอันสมควรแก่การเลี้ยงการรักษาตามชนิดและวิสัยของสัตว์ หรือตามพฤติการณ์อย่างอื่น กรณีที่ถือว่าใช้ความระมัดระวังตามสมควรแก่การเลี้ยงการรักษาตามชนิดและวิสัยของสัตว์ เช่น นายกเลี้ยงเสือไว้1ตัว กได้นำเสือไปขังกรงโดยใช้กรง2ชั้นอย่างดี ปรากฏว่าวันเกิดเหตุเสือหลุดจากกรงมากัดนายขได้รับบาดเจ็บ ดังนี้นายกไม่ต้องรับผิดตามมาตรา 433 เนื่องจากนายกได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแล้วกล่าวคือ กนำเสือซึ่งเป็นสัตว์ประเภทดุร้ายนำไปขังไว้ในกรงถึง2ชั้น กรณีนี้อย่างไรจึงจะถือว่าได้ใช้ความระมัดระวังอันสมควรตามวิสัยของสัตว์ จะต้องพิจารณาจากข้อเท็จจริงเป็นเรื่องๆไป 2 เจ้าของหรือผู้รับเลี้ยงรับรักษาสามารถพิสูจน์ได้ว่าความเสียหายย่อมจะเกิดมีขึ้นทั้งที่ได้ใช้ความระมัดระวังถึงเพียงนั้นแล้ว กรณีนี้หมายความว่าถึงแม้เจ้าของหรือผู้รับเลี้ยงรับรักษาได้ใช้ความระมัดระวังแล้ว ความเสียหายย่อมจะเกิดขึ้น ซึ่งอาจเกิดได้ดังนี้ 1. ความเสียหายเกิดขึ้นเพราะความผิดของผู้เสียหายเอง เช่น นายกเลี้ยงเสือไว้หนึ่งตัว โดยขังไว้ในกรงอย่างดี วันเกิดเหตุนายขาวเอามือมาแหย่เข้าไปในปากเสือ ปรากฏว่าเสือกัดมือของนายขาวขาด ดังนี้นายกไม่ต้องรับผิดตามมาตรา 433 เนื่องจากความเสียหายเกิดขึ้นเพราะความผิดของนายขาวเอง 2. ความเสียหายเกิดขึ้นเพราะเหตุสุดวิสัย เช่น นายกเลี้ยงจระเข้ไว้ในบ่อ ดูแลรักษาอย่างดี วันเกิดเหตุเกิดฝนตกน้ำท่วมทั้งจังหวัด ทำให้จระเข้หลุดออกไปกัดนายแดง โดยเหตุที่จระเข้หลุดออกไปนั้นเกิดจากน้ำท่วมทั้งจังหวัด ซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัยไม่อาจคาดหมายได้ สิทธิไล่เบี้ยตามมาตรา 433 วรรคสอง อนึ่ง บุคคลผู้ต้องรับผิดชอบดังกล่าวมาในวรรคต้นนั้นจะใช้สิทธิไล่เบี้ยเอาแก่บุคคลผู้ที่เร้าหรือยั่วสัตว์นั้นโดยละเมิด หรือเอาแก่เจ้าของสัตว์อื่นอันมาเร้าหรือยั่วสัตว์นั้นๆ ก็ได้ มาตรา 433 วรรคสอง มีความหมายว่าเมื่อเจ้าของหรือผู้รับเลี้ยงรับรักษาได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายไปแล้ว ย่อมมีสิทธิไล่เบี้ยเอาแก่บุคคลที่เร้าหรือยั่วสัตว์นั้นได้ ตัวอย่างเช่น นายกเลี้ยงสุนัขไว้หนึ่งตัว วันเกิดเหตุสุนัขหลุดจากคอกออกนอกบ้านไปเดินเล่นริมถนน นายข ขว้างก้อนหินไปที่สุนัข ปรากฏว่าก้อนหินไม่ถูกสุนัข สุนัขเข้าใจว่านายแดงเป็นคนขว้าง จึงวิ่งไปกัดนายแดงได้รับบาดเจ็บ ดังนี้นายกเจ้าของสุนัขต้องรับผิดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่นายแดงตามมาตรา 433 วรรคแรก แต่นายกสามารถมาไล่เบี้ยเอาจากนายขได้ตามมาตรา 433 วรรคสอง โดยถือว่านายขเป็นคนที่เร้าหรือยั่วสัตว์โดยละเมิด มีข้อน่าสังเกตว่า มาตรา 433 วรรคสอง กฎหมายใช้คำว่า ผู้เร้าหรือยั่วสัตว์โดยละเมิด คำว่าโดยละเมิดในที่นี้มีความหมายเพียงว่าไม่มีสิทธิที่จะทำเท่านั้น หาได้มีความหมายตรงกับคำว่าละเมิดตามมาตรา 420 แต่ประการใดไม่ ตามมาตรา 433 จะต้องไม่มีการกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อแต่ประการใด เพราะถ้าหากมีการกระทำที่เป็นการกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อด้วย ย่อมต้องบังคับกันตามมาตรา 420 ได้อยู่แล้ว ไม่มีทางที่จะมาพิจารณากันตามมาตรา 433 วรรคสองนี้